สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับเนยและเรื่องบ้านๆ by JAssetManagement ค่ะวันนี้นะคะเนยพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่กันที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะกับโครงการหมู่บ้านมารวยนะคะซึ่งที่นี่เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะโครงการเนี่ยอยู่ไม่ไกลนะคะจากท่าเรือแหลมฉบังแล้วก็ยังรายล้อมค่ะไปด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะอาทิเช่น Harbor Mall Tesco Lotus และ Makro ค่ะรวมไปถึงนะคะก็ยังอยู่ใกล้กับสวน ไอเพรส และโรงพยาบาลวิภารามอีกด้วยด้านในโครงการค่ะเรามีระบบรักษาความปลอดภัยโดยรปภ.ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะลูกบ้านเนี่ยมีสวนสาธารณะแล้วก็สนามเด็กเล่นด้วยส่วนสำหรับตัวบ้านจะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้เรามาอยู่ด้านหน้าตัวบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดแปดทับหกเก้า ค่ะเป็นบ้านเดี่ยวหนึ่งชั้นมีสามห้องนอนสามห้องน้ำนะคะขนาดพื้นที่อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่จุดสี่ ตารางวาค่ะด้านหน้าตัวบ้านจอดรถได้สองคันแล้วก็จะมีสวนเล็กๆเนี่ยอยู่ด้านหน้าตัวบ้านด้วยส่วนสำหรับด้านในจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะเรามีการติดตั้งเหล็กดัดไว้ให้แล้วรอบๆตัวบ้านเลยค่ะเมื่อเข้ามาด้านในนะคะก็จะเป็นบริเวณของห้องโถงค่ะซึ่งคุณผู้ชมสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายนะคะอาทิเช่นโซฟาขนาดใหญ่โต๊ะรับแขกชั้นวางทีวีตู้โชว์ต่างๆค่ะเมื่อเดินลึกเข้ามาด้านในของตัวบ้านนะคะก็ยังมีพื้นที่ค่ะที่คุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัดวางนะคะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้ค่ะ กลางตัวบ้านนะคะจะมีห้องน้ำให้หนึ่งห้องมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันสามารถใช้อาบน้ำได้ค่ะ ด้านข้างของตัวบ้านค่ะเรามีการต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะมีการปูพื้นทำหลังคาไว้ให้ค่ะและมีเคาน์เตอร์โซนครัวนะคะรวมถึงซิงค์ล้างจานด้วยซึ่งคุณผู้ชมค่ะสามารถจัดทำโซนนี้ค่ะเป็นบริเวณพื้นที่โซนครัวและพื้นที่ซักล้างได้นะคะซึ่งสำหรับโซนนี้เนี่ยจะมีประตูสองบานค่ะสามารถเดินเชื่อมต่อไปรอบๆตัวบ้านได้ค่ะ พามาชมห้องแรกนะคะนั่นก็คือห้องนอนหลักหรือว่าห้อง Master Bedroom ค่ะซึ่งจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะมีขนาดที่กว้างขวางค่ะคุณผู้ชมสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายอาทิเช่นเตียงนอนถึงขนาดหกฟุตเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์อื่นๆค่ะไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งนะคะหรือว่าชั้นวางทีวีค่ะรวมถึงความพิเศษของห้องนี้นะคะก็คือจะมีห้องน้ำอยู่ภายในตัวด้วยค่ะ อีกหนึ่งห้องนะคะจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านเช่นเดียวกันค่ะ มีขนาดที่พอเหมาะนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถจัดทำเป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกท่านอื่นๆภายในบ้านได้ สามารถจัดตั้งเตียงนอนได้นะคะ จนถึงขนาด หก ฟุตเช่นเดียวกันค่ะ และอีกหนึ่งห้องนะคะจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถจัดทำห้องนี้ค่ะ เป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกท่านอื่นๆภายในบ้านได้นะคะ หรืออาจจะดัดแปลงค่ะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆ อาทิเช่น ห้องทำงาน ห้องแต่งตัว หรือว่าห้องพระได้ค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านมารวยแหลมฉบัง เริ่มต้นที่หน้าฮาร์เบอร์มอลล์แหลมฉบัง ขับตรงไปบนถนนสุขุมวิท สอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนน สามศูนย์ศูนย์เก้า ขับต่อไปอีก สอง กิโลเมตร แล้วกลับรถใต้สะพาน จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าซอยไปอีก สามร้อย เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับโครงการนี้ถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะแวะเข้ามาชมสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ทางช่องทางของ Facebook JAssetManagement ช่องทางของ YouTube ค่ะ เรื่องบ้านๆ by JAssetManagement และช่องทางของ TikTok Jam อยากมีบ้านค่ะ รวมไปถึงตอนนี้นะคะ เรายังมีอีกหนึ่งช่องทางใหม่ล่าสุด นั่นก็คือแอปพลิเคชันบ้านๆให้คุณดาวน์โหลดฟรีค่ะ ไม่ว่าจะใช้ iOS หรือว่า Android ภายในแอปพลิเคชันนี้นะคะ คุณจะได้พบกับทรัพย์พร้อมขายสภาพดีมากมายค่ะ อาทิเช่น บ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม Condominium อาคารพาณิชย์ และที่ดินเปล่า พร้อมทั้งเรายังมีบริการให้คำปรึกษา และยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับ อี พี หน้าพวกเราจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้ว ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ